ครับครับดีดีใจพี่น้องเรามีความสุขวันนี้
รู้จักไหม
อ่ะได้ได้ยินข่าวว่าวันวันอาทิตย์จะมีมีไหมอีก
วันอาทิตย์
ไม่มีอยู่อยู่ในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้าน
ทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ครับเราก็ทำบุญร่วมกัน เราก็มาร่วมด้วยล่ะหมู่บ้านชุมชนเรามีความสุขเราก็ร่วมด้วย
ครับ
ครับขอให้พี่น้องประชาชนเรามีความสุขก็ก็ดีใจแล้วล่ะครับวันวันนี้คือ
ศาลา
แก้บนเนาะวันนี้
แก้บนครับผมแก้บนครับใช่อ่านายกครับ
คนคนที่โชคดีที่มาบูชาปู่ปริจิตรของเรา
ผมนี่แหละครับแก้บน
อ๋อ
อ่านี่ละนี่ละ
โอเคเอาเอาให้ร่ำรวยให้ร่ำรวยอีกนะเอารางวัลที่หนึ่งได้เอาเอาเอาใหญ่กว่านี้ครับ
สาธุครับรางวัลที่หนึ่งเลย
ครับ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 
รางวัลที่หนึ่งใหญ่กว่านี้นะครับ
โอเคครับ
นายกขอให้หัวหน้าก่อน
จะจะบนจะบนอยู่จะบนอยู่
ถ้าถ้ารางวัลที่หนึ่งก็คงเป็นมนแคนหรือ
เออครับครับ
แอดคาราบาวไงนะ
อ่ะโอเค
แคนอ่ะ
ไม่ไม่ลุง
แอดแอดสิงหาครับ
ถ้ารางวัลที่หนึ่งไม่เอาครับ
ครับให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ถ้ารางวัลที่หนึ่งผมจะเอาลุงพลมาครับ
ครับครับครับอ่ะเราเราให้ชุมชนเรามีความสุขก็พอแล้วล่ะครับผมครับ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 โอเคโอเคโอเค
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับผม
ส่งนายกก่อน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผู้ใหญ่ไปตรงนั้นก่อนนะ
ครับครับครับ
หรือจะกลับเลย
เจ้าบ้านเลยเหรอ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งผมจะไปจับคนมา จริงๆต้องเอามาให้ได้
ซ้อมใหญ่แล้ว
ซ่อมหาเลย
ต้องจ้างเลยเนาะ
รั้วทะเลยังไม่รอดเลยวันนี้
แพงต้องแพง
แดงกันละนาว
ไม่อยากจะพูดเลย
รั้วทะเลเขายังไม่รอดเลยวันนี้จ้างลุงพล
แดงเหลืองแดงเหลืองหมดเลย
ลิขสิทธิ์เต็มเลย
มันไม่มี
ลิขสิทธิ์เต็มเลย
มันมีจอ
แต่ว่าแบ่งครึ่งนะก็โอเคอยู่ ไม่ไม่มีแดง
ถ้ามีจอมันอิเล็กโทรนหน่อยมันก็ดี
ก็โอเคอยู่
ก็เล่นเล่นสดนั่นแหละแต่ขอมีจอหน่อย
โอเคครับ ขอบคุณครับ
แล้วแม่ก็มีเนื้อ
มีเนื้อวาง
วางครับ
เป็นกระดาษวางไว้เก็บเนื้อไว้นะถึงกันจอจอเล็ก
ไป
ไปครับ
ก็เดี๋ยว เราก็คงไปไปมอบ ไปมอบเงินช่วยเหลือให้กับ ให้กับเอ่อ
ประสบ
ผู้ประสบ
ภัย
ผู้ประสบภัยที่โดนไฟไหม้โดนไฟไหม้บ้าน
เวลาเท่าไหร่ครับ เวลาเท่าไหร่
แล้วก็เนี่ยแหละเราไปกันเลย
ไปกันเลย
ไปพันมาพี่ก็ลือ
ครับ
เดี๋ยวพี่ให้พี่นาทีเคลียร์ค่าใช้จ่าย
ตอนนี้กี่โมงเราตั้งเวลาเลย
โยนให้คนนั้นโยนให้คนนี้ มันเกี่ยวอะไรเนี่ย
แล้วครับให้ประสังคม
เงินทิปเขาให้ผมมา ผมจะให้ใครมันก็เรื่องของผม
ให้มาก็ให้ไปต่อครับ
เกี่ยวกับคุณรู้เรื่องไหม
ช่องไหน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 
การที่ได้
ช่องไหน
การที่ได้เงินทิปมา มันเป็นเงินพิเศษ เงินพิเศษที่เราได้มาเราไปช่วยเหลือสังคมมันดีสุดแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
ลุงครับอ่าหมอลำเอาขอ
ครับ
ครับครับ
ถ่ายไปด้วยกันเอาตั้ง
เจ้าขอกล้องโจ้ก่อนนะครับผมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเดี๋ยวขอยุบครับ หนึ่งสองสามโอเคครับ โอเคครับ โอเคครับ
อีสานสุราไม่เบามีใครจะพูดอะไรกับพัชราบ้าง สามมาถึงที่ไม่ถาม
ฝากทีมงานหน่อยนะคะ ทีมงานหน่อยๆฝากหน่อยเด้อค่ะ
เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรอะไร
เบอร์โทร
เบอร์โทร 0 9 8 1 6 3 7 9 7 6 ค่ะ
อีกรอบหนึงอีกรอบหนึง
แล้วก็ฝากแฟนเพจ Facebook ด้วยนะคะ พัสราฟ้าสกลค่ะ
พัชราฟาสกุล
เล่นได้ดีมากๆเลยครับเล่นได้ดีมาก
ขอบคุณค่ะ
พัชราหงสกุลใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าเพิ่งเปลี่ยนนามสกุลให้หนูนะคะ
ครับมุก
ๆมีโอกาส
พี่นาทีฟังฟังฟังรู้เรื่องอยู่ใช่ไหมคะ
ก็พอรู้เรื่องรู้เรื่องบ้างครับ
พอได้เนาะพอได้
ได้อยู่
เคยเคยมีเมียเป็นคนอีสานอยู่
ลุงลุงคนเผาแล้วลุงคนเผาแล้ว
เขาไก่โพด
พันไปไหนวะไอ้พันมานี่เลย
มันกำลังมา
โอ้จำผิดจำผิดครับ
จำผิดแล้วนะพัน
หน้าเหมือนกัน
โอเคขอบคุณน้องมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับมีโอกาสมาใหม่นะครับ
เนะครับ
ครั้งหน้าคงจะวิธีใหญ่กว่าเดิม
เอาใหญ่ ๆ เลยนะพี่
ได้เอาหัวหน้าหัวหน้าอนุญาตก่อนถามหัวหน้าก่อน
ครับเกือบเกือบจะไม่ได้มาแล้วพัชรา เกือบจะเป็นรถแห่แล้ว
เดี๋ยวจะเป็นรถแห่แล้วใช่ไหม
ดีแล้วหัวหน้าเบรกไว้เอา
เนี่ยหนูมีบุญเนี่ยหนูบุญถึงนะเนี่ย
ครับไม่เป็นไรครับพังโคนมีกี่วา
สองว่า
วาอะไรบ้าง
ว่านอนกับวาลิน
ไม่ได้
รู้แล้วทันแล้ว
ได้เมื่อเมื่อเช้าไปแล้วหนึ่งมุก
วาริชภูมิกับวานรนิวาสจำไปนะ
ไม่ออก
ครับ
ไงเป็นมวยหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ย
โอ้
มุกนี้มันในตำนานแล้ว
ฮะ
มันอยู่กับที่มันเลยลืมจัก
เหรอ
มันมุกในตำนานแล้ว
เดี๋ยวลงลงไปเลย
เล่นกันมานานแล้วผม
ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณอ่าคอนเสิร์ตลำซิ่งวาไรตี้นะครับของพัชราฟ้าสกลนะครับ แล้วก็น้อง JR JR ใช่ไหมครับพูดถูกอยู่เนาะ <laughs> จากพนานิคมนะครับก็เป็นน้องๆที่อยู่สกลนครนะครับที่อ่ามีวงดนตรีนะครับ เป็นวงดนตรีลำซิ่งนะครับวาไรตี้สามารถฝากงานได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ครับ
0 9 8 1 6 3 7 9 7 6 ค่ะ
ครับ มีที่ไหนจ้างได้เลยนะครับ ไปทุกที่นะครับในประเทศนี้นะครับผม
ไปทุกที่
ยกเว้นดาวอังคารเนาะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมผมเดี๋ยวคุยกัน
ปลอดภัยครับครับผม
ขอบคุณขอบคุณมาก
ครับผมยินดีครับ
ขอบคุณป้าแตนด้วยครับ
ครับผมครับ
เราจะพาไปจะมาแวะไหว้ครับ
ครับ
ครับผม
นี่นะคะก็
โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับผม
ขนมแบ่ง
ไปเก็บอาหารซอยเพื่อนด้วยลูกกิน
วันนี้นะคะก็ไปลาป้าแตนแล้วนะคะ